ศาลเจ้าเจงจุ้ยจ้อซูก๋งนี่สร้างมาประมาณ 140 ปี อยู่ในชุมชนของชาวฮกเกี้ยนครับที่ตำบลเหนือคลองอำเภอเหนือคลองจังหวัดกระบี่ครับ ปัจจุบันก็เป็นศาลเจ้าที่ใหญ่พอสมควรเก่าแก่ที่สุดในจังหวัดกระบี่ และก็มีเจดีย์ 12 ชั้น ซึ่งตอนนี้ก่อสร้างเกือบจะเสร็จแต่รอตกแต่งภายในอยู่นิดหน่อยครับ ศาลเจ้าเราเนี่ยมีจุดเด่นก็ตรงสะพานก๊วยอั่นครับเป็นสะพานสะเดาะพระเคราะห์ ที่รอบสะพานนะครับก็เป็นยอดเซียนอยู่ มีเกลที่หามพระประธานพระเกียงนะครับก็นำมาจากเมืองจีนตอนปัจจุบันนี้ก็ตั้งอยู่ในเจดีย์ 12 ชั้นเนี่ยครับก็จะได้ให้ผู้คนที่มีความนับถือได้กราบไหว้สักการะ มีอ้ำเก่าอยู่อ้ำหนึ่งเป็นอ้ำโบราณซึ่งเทพเจ้าจ้อสุกงเนี่ยไม่อยากย้ายขอให้ตั้งไว้เหมือนเดิมยังคงไว้เหมือนเดิมบูรณะไปบ้างบางส่วนแล้วครับแต่ยังทรงรูปเดิมอยู่ครับ ส่วนอ้ำใหญ่เนี่ยซึ่งจะกว้างขวางหน่อยเราก็เข้าไปกราบไหว้ได้เหมือนกัน
ในส่วนของโครงการหอศิลป์ในศาลเจ้านะครับ ซึ่งเราได้ทำ MOU กับสำนักงานศิลปวัฒนธรรมร่วมสมัย หลังจากนั้นทางสำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดกระบี่ก็ได้มาประชุมกับคณะกรรมการศาลเจ้า ว่าเราจะสร้างหอศิลป์อย่างไรบ้างนะครับ จังหวัดกระบี่นะครับ ซึ่งเป็นจังหวัดที่ได้รับยกย่องให้เป็นเมืองศิลปะของสำนักงานศิลปวัฒนธรรมร่วมสมัย ซึ่งครั้งนี้ก็เช่นกัน เรานำหอศิลป์มาไว้ที่ศาลเจ้านะครับ แล้วก็จะมีกิจกรรมต่างๆ ที่เกี่ยวกับศิลปะ วันนี้ก็มีการ จัดเกี่ยวกับภาพพิมพ์ภาพฉลุนะครับ ซึ่งต่อไปก็จะทำเป็นของที่ระลึกนะครับ มีเจดีย์มีรูปของเจดีย์ซึ่งคนในศาลเจ้า หรือว่าผู้สูงอายุก็จะมาทำกิจกรรมตรงนี้เผื่อนักท่องเที่ยวมานะครับ นอกจากได้ชมผลงานชมเกี่ยวกับพิพิธภัณฑ์แล้วนะครับ ก็จะ ได้ทำกิจกรรมเกี่ยวกับภาพฉลุนะครับ
กิจกรรมที่นำมาแสดงในวันนี้นะครับก็เป็นกิจกรรมที่ได้รวบรวมคนในชุมชนให้เรียนรู้วัฒนธรรม มีความยินดีอย่างยิ่งที่สสลมาช่วยทางศาลเจ้าเจ๊งจุ้ยเจ้าสุกงนะครับสสลได้เพิ่มเติมเกี่ยวกับศิลปะจะได้ครบสมบูรณ์มากขึ้นครับ
ในส่วนของศาลเจ้าเจงจุยเจ้าสุกงนะครับ เป็นสถานที่ยึดเหนี่ยวจิตใจในส่วนของคนไทยเชื้อสายจีน รวมถึงไทยพุทธ วันนี้ก็เป็นโอกาสดีนะครับที่เราได้มาร่วมพิธีเปิดหอศิลป์นะครับ ซึ่งเป็นสถานที่ที่จะบอกและเล่าเรื่องให้กับคนทั่วไป รวมถึงนักท่องเที่ยวไม่ว่าจะเป็นทั้งในและต่างประเทศนะครับ ได้เข้ามาเรียนรู้ประวัติศาสตร์จีนในเขตตำบลเหนือคลองนะครับ อยากจะเรียนเชิญให้กับทุกๆท่านได้เข้ามาร่วม ได้ลองสัมผัสว่าศาลเจ้าเหนือคลองมีดียังไงครับ
แนวทางในขับเคลื่อนนะครับก็หอศิลป์ศาลเจ้าแห่งนี้นะครับเราก็จะทำกิจกรรมตลอดอย่างน้อยก็มีศิลปินที่เป็นเครือข่ายของจังหวัดของสำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดนะครับมาทำกิจกรรมมาถ่ายทอดองค์ความรู้ให้กับเด็กเยาวชนและก็ผู้สูงอายุนะครับซึ่งนอกจากเป็นแหล่งเรียนรู้เป็นสถานที่ท่องเที่ยวก็เป็นที่พักผ่อนหย่อนใจนะครับ
ก็กำลังรวบรวมรายละเอียดมา ได้ส่วนหนึ่งกำลังรวบรวมศิลปิน ที่จะมาช่วยในการวาดภาพรวมทั้ง บูรณะบางส่วนที่เสียหายไปครับ ที่ชั้นหนึ่งเนี่ยเราจะทำเป็นพิพิธภัณฑ์แล้วเล่าประวัติความเป็นมาของชุมชนของศาลเจ้าเพื่อให้ คนรุ่นหลังจะได้รับรู้ว่ากว่าจะมาเป็นได้ขนาดนี้มีเรื่องเล่าประมาณอะไรมาบ้างครับ ขอขอบคุณสสลนะครับให้การสนับสนุนศาลเจ้าเจ๊งจุ้ยจ้อสุขงนะครับ ผมคิดว่าณวันนี้สสลมาเริ่มให้สิทธิสมบูรณ์จริงๆแล้วก็ เป็นที่น่ายินดีอย่างยิ่งนะครับสำหรับชุมชน ชาวเหนือคลองหรือชุมชนใกล้เคียงนะครับก็ต้องร่วมไม้ร่วมมือกันระหว่างสสลทั้งชุมชนทั้งคณะกรรมการศาลเจ้าทุกคนถ้าไม่นั้นไม่สำเร็จแน่นอนครับก็ขอขอบคุณสสลด้วยนะครับ
โครงการพัฒนาหอศิลป์ร่วมสมัยส่วนภูมิภาค ร่วมมือกับพื้นที่ต่างๆ จังหวัดต่างๆนะครับ รวมทั้งหอศิลป์นะครับ หรือว่าพิพิธภัณฑ์ หรือว่าแกลเลอรี่ทั้งของภาครัฐและภาคเอกชนนะครับ ในการสนับสนุนการขับเคลื่อนงานทางด้านศิลปะขณะเดียวกันเนี่ยก็ผนวกเอาความรู้ ในพื้นที่นั้นๆนะครับ เพื่อการศึกษาเรียนรู้แล้วก็เพื่อที่จะสร้างเศรษฐกิจนะครับ แล้วก็เพื่อที่จะเพิ่มคุณค่าให้กับสถานที่นั้นๆนะครับ